ซื้อขาย ID เกม หรือบัตรเติมเกม และสุ่มของรางวัลมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ต้องที่นี่เลยขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับ วันนี้ผมเข้าเกมมาแบบดีใจมากเลยนะ คนในดิสออนอย่างเยอะใน clan แต่ผมไปเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือทำไมคนใน clan เหลือ29 คนวะ มันมีคนหายไปครับคุณผู้ชม ซึ่งผมกำลังตามหาอยู่ว่า คนคนนั้นมันคือใครแต่ผมก็จำได้ไม่หมดนะ เพราะว่าลูก clan มี 30 คนใช่ไหมมันจะไปจำหมดได้ไงอะถูกปะล่ะ จนกระทั่งนะครับผมคุณผู้ชม ผมได้เจอนี่ครับ น้องโซเฟีย <laughs> ออกไปแล้วหญิงใน clan โอ้เศร้า เดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุกันนะครับว่าใครที่เป็นคนเตะน้องโซเฟียออกหรือเขาออกเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ถามที่ปรึกษา clan ก่อนแล้วกัน ฮัลโหลน้องไม้
ครับผม
ได้เตะใครออกไปบ้างปะวะน้อง
ยังไม่ได้เตะเลยครับ
รอแต่มีคนออก clan
เอ้า
โอ้เศร้าเลย
ใครอ่ะ
น้องโซเฟียออก clan แล้ว
โอ้
เศร้าเลย เทพธิดาใน clan โอเคน้องเดี๋ยวพี่ลองถามอีกคนนึงแล้วกันฮัลโหลทายเพื่อน
ว่าไงครับ
ทีนี้ได้เตะคนออกไปบ้างปะวะ
ไม่ได้เตะใครเลยว่ะ
ไม่ใช่เหรอโอ้มี
เอออยากเตะอยู่เหมือนกัน
แสดงว่าน้องเขาออกเองแน่เลย โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องตามหาสาเหตุที่น้องเขาออก ไม่รู้มีใครไปม่อเขาหรือเปล่า หรือมีใครไปแซวอะไรเขาหรือเปล่าทำไมเขาถึงออก ผมต้องหาสาเหตุไว้ครับ ตอนนี้ผมเริ่มคิดออกแล้วครับคุณผู้ชม มีคนคุยกับน้องโซเฟียล่าสุดนั่นก็คือไอบาร์บี้มันมาม่อน้องโซเฟียจำได้แล้วน้องเขาก็ออกเลย ตอนนั้นนะครับไอได้มาคุยกับผมในดิสแล้วคุยกับน้องโซเฟียด้วยตอนวันที่6นะครับและนี่วันที่7น้องเขาออกเป็นเพราะไอแน่นอนชัดเจนเดี๋ยวผมเรียกไอมาคุยดีกว่า ไอ
ว่าไงเพื่อน
มึงทำอะไรผิดไปมึงรู้ไหม
กูทำอะไรกูไม่เคยว่าไป
<laughs> เดี๋ยวมาถึงไม่เคยเลย
อยู่ดี อยู่ดีบอกว่ากูทำอะไรผิดกูก็เลิกลักไว้ก่อนไม่มีกูไม่ทำอะไรกูอย่าเอาใส่ร้ายกูมั่วๆ
มึงรู้ไหมกูตามสืบสวนจนกว่ากูจะรู้ต้นเหตุเนี่ย
กูงง อะไรวะ
มึงจำน้องที่มึงไปม่อเขาได้ไหม
คนไหนกูบอกไปเยอะ
โธ
คนไหน่
ที่มึงมาม่อคนในแคนกูอ่ะคนเดียวอ่ะ
ใช่เออคน
น้องโซเฟียจำได้ไหม
ทำไมวะกูก็มอบไปเล่นแหละทำไมวะมีอะไรน้องโซเฟียทำไม
น้องเขาออกแคนเลยไอ้
ยังไม่เกี่ยวอะไรกับกู
เป็นเพราะมึงไปม่อเขาไง
กูแค่มาม่อเฉยๆ กูก็แค่ไปคุยเล่นๆเฉยๆแล้วเกี่ยวอะไรกับกูแล้วเขากับแคนอ่ะเป็นที่มึงหรือเปล่าเป็นหัวแคนไม่ดีเขาเลยออกหรือเปล่า
กูไม่เคยไปม่อเขาเลยมึงแน่นอนเป็นเพราะมึง
นะ ไม่เกี่ยวกับกู ใช่เหรอเพื่อน
ใช่กูว่าเป็นเพราะต้นเหตุจากมาจากมึง
อ่าเป็นกูอ่ะ
วันนั้นมึงม่ออะไรเขาไว้
เอ้ยลูกแคนคนอื่นหรือเปล่า <laughs> มึงเอาดีๆเกี่ยวอะไรกับกู
คนคุยกับน้องโซเฟียคนสุดท้ายคือมึงใช่
กูเนี่ย อ่ะเหรอ กูบอกว่าอยู่แคนพี่ป่ะน้องแคนนี้อย่าไปอยู่เลย <laughs> กูอยู่ SCP ป่ะครับ
นี่มึงกล้าดึงตัวลูกแคนกูเหรอ
<laughs> เอา
มึงกล้ามาก
ทำไมอ่ะสวยๆกูดึงหมดแหละ
<laughs>
กูอิจฉาอยู่ในห้องแคนกันหมดแหละ
เดี๋ยวมึงโดนผัวเขาต่อยนะไอ้สัส
<laughs> เอา
สรุปเป็นเพราะมึงชัวร์ๆกูรู้สาเหตุแล้วโอเค
ไม่ เกี่ยว
เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมได้รู้สาเหตุแล้วว่าไอ้มันเป็นตัวต้นเหตุในการทำสิ่งนี้ผมจะล้างแค้นในไอซ์มันโดยการที่จะดึงลูกแคนในไอซ์มาให้เยอะที่สุดเท่าที่ผมทำได้ตอนนี้ผมได้ดึงน้องเบสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องเบสมาอยู่แคนพี่ไหมน้อง
ว่า ได้ได้
อย่าไปอยู่แคนไอ้นุ่นเลยมันหม้อเยอะเกินเดี๋ยวน้องเบสดึงคนจากแคนนู้นมาให้หมดเลยนะดึงเพื่อนมาให้หมดอย่าไปอยู่เลยแคนอะไรนะ STP หัวแคนโง่ๆหม้อแต่สาวมันบังอาจมาหม้อหญิงกล้ามากตัดเพื่อนได้เลยนะเดี๋ยวตัดเพื่อนเลยนะเรื่องหญิงเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้นะเรื่องหญิงนี่ต้องตัดหญิงต้องมาก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมได้ทำการให้น้องเบสไปคัดคนในแคนในไอซ์มาหมดแล้วตอนนี้ผมได้ตัวเต็งมาด้วยนะ1คนนั่นคือที่ปรึกษาแคนของ STP นะครับเราได้เสนามาเป็นที่แล้วคราวนี้แหละไอซ์มันจะต้องแบบผวาแน่ว่าคนในแคนหายไปไหนกันหมดแล้วตัวเต็งหายไปด้วยคนหนึ่งนะครับโอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้เราดึงตัวมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว4คนเดี๋ยววันหน้าเอาเพิ่มปรับให้หมด เดี๋ยวไอ้มาต้องตกกระจายแน่นอนที่ปรึกษาหายไปอย่างนี้มันเอาของเราไป1คนใช่ไหมมันหม้อของเราไป1คนออกแคนเราล่อ4คนเลยครับดึงมาให้หมดนะอย่างน้อยก็ดึงหญิงในแคนมันมาได้อะ2คนน่ะกำไรแล้วหญิงเราหายไป1ไงโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราถือว่าได้กำไรจำนวนคนมานะครับเราดึงตัวจาก STP มาได้แล้ว4คนเลยนะครับเราหายไป1แต่ก็เสียดายมันจริงๆมันไม่มีใครแทนใครได้หรอกนะครับเอาเป็นว่าเราจะคิดถึงน้องโซเฟียแล้วกันนะครับแล้วก็ไอ้สัตว์ทีหลังอย่ามาหม้อคนในแคนกูอีกเข้าใจไหมถ้ามึงมาหม้ออีกนะกูจะดึงน้องทรายตัวเต็งๆของมึงมาให้หมดเลยที่มึงชอบเล่นด้วยคลิปหน้ามึงโดนกูหนักแน่โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ react ของไอนะครับว่าไอมันหัวร้อนอะไรยังไงนะครับเพราะเดี๋ยวจะปล่อยให้มันแบบรู้ได้ด้วยของมันเองแล้วกันนะครับใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ